สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ Hobbit TV นะครับ วันนี้จะมา รีวิวเนตรสังสาระซาสึเกะนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นี่ครับ skill แรก ลืมบอกนะครับ เนตรสังสาระซาสึเกะสามารถเอา skill ย้ายมาเป็นตัว F ตัว G ตัว H ฝั่งซ้ายได้นะครับ นี่ครับ skill แรก skill F เป็นการดูดศัตรูเข้ามาแล้วก็ เผาไหม้นะครับ เป็นการดูดศัตรูเข้ามาแล้วก็เผา จะใช้ F ให้ดูอีกรอบนะครับ นะครับก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ skill G นะครับ นะครับเป็นการเปิดดวงตา ถ้ากดที่ศัตรูก็ จะสลับที่กันนะครับ แล้วก็โดนไฟเผา เดี๋ยวใช้ skill G ให้ดูอีกรอบนะครับ นะครับ skill G ระยะไกลมากๆเลยนะครับ นี่โอ้โหโคตรไกลแล้วนะครับ ต่อไปครับ skill สุดท้ายตัว H นะครับ ตัว H ก็เป็นการลวงตานะครับ นี่นะครับ โดนหมู่ด้วยนะครับ เป็น ศัตรูจะเห็นเราเข้าไปแทงคอนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับ skill H อีกรอบนะครับ ระยะประมาณนี้เลย ไกลสุดๆ ต่อไปก็รีวิวการเปิดโหมดนะครับ ตัว Z นะครับ โหมดของซาสึเกะจะเป็นตัว Z นะครับ ถ้าเป็นเนตรอื่นจะเป็นตัว C ใช่ไหมครับซาสึเกะจะเป็นตัว Z นะครับ นะครับตัว Z ซาสึเกะ damage แรงมากนะครับ เป็นการเรียกซูซาโน่เต็มตัวแล้วก็มีหินข้างหลังดูดพลังจากหินข้างหลังมายิงนะครับ ครับต่อไปก็เป็นการรีวิวดาบ Bankai Blade นะครับ นี่ครับดาบเล่มนี้เลย หาได้ในอันนี้นะครับ หาได้ใน Training Ground นะครับ โอกาส1ใน60นะครับ นี่ครับ skill ของดาบ skill Q นะครับ เสียงดังมาก นี่ครับเป็น ก็จะเป็นการ นะครับก็จบแล้วนะครับ การรีวิวเนตรสังสาระกับ มีด Bankai Blade นะครับ ส่วนพวก Code ใหม่นะครับ ผมจะ ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ